ครับผมกับสวัสดีครับ พบกันสำหรับ อี พี เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก่อน ดิฉันให้ช่างอรัญจด
อี พี เท่าไหร่นะ
จดโฉนดจดโพยเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างนอก
หา ค่ะกราบสวัสดีท่าน
อี
เอฟซีท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งนะคะสำหรับ
พี เท่าไหร่นะ
อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
ใช่ไหม
ค่ะ ขีดหกเจ็ด
สิบสามหรือยี่สิบสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
จ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
เออเลขเรียงเลยเนาะ
จ้าเลขเรียงจ้า ในในใน อี พี นี้นะคะ
เออโอเคหนึ่งสองสาม
ช่างละ
ครับผมวันนี้ก็มาเจอกันข้างในมาเจอกันข้างในนะครับเพราะว่าเพราะว่าข้างนอกฝนตก
ตื่นหรือยังเนี่ย เพราะฝนมันตก ค่ะ ตกอย่างแรงเลย
ข้างนอกฝนตกก็เลยมาเจอกันในบ้านนะครับอ่าวันนี้ผมมานำเสนอนะครับสำหรับเล่มนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะครับตัวเล่มนี้นะครับ อ่าบางท่านคิดว่า อ่าทำไมเป็นซองแบบนี้นะครับ ผมจะบอกให้เลยเป็นงานพรีเมียมนะครับเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับผม ด้าม ด้ามเป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับเป็นไม้ที่หายาก ไม้ปุ่มมะค่าเนี่ยเป็นไม้ที่หายากมากๆเลยนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล ด้าม ยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ อ่าดูนะครับ ดูความเงา งานนี้จะผมผมจะทำแบบละเอียดมากเลยนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยบาท เพราะว่าหนึ่งเป็นเหล็ก เค สามห้าสาม ที่ทำยากและสองเป็นไม้ปุ่มมะค่าที่หายาก
อ่า
สองสองสิ่งนี้คือเป็นงานที่ยากมาก นะฮะ
ปกติเนี่ยราคามากกว่านี้แต่ว่านี่ลดแล้วนะคะ
ปกติถ้าอ่าถ้าเป็นงานสั่งงานอะไรมาเนี่ยไม่ต่ำจากหมื่นครับเพราะผมเคยทำไปแล้วสองเล่มอยู่ที่หมื่นสองนะครับ
เพราะว่าเป็นเหล็ก ค่ะ
แบบนี้เพราะอย่างหนึ่งคือด้ามเป็นด้ามฟูแทงนะฮะ เป็นด้ามฟูแทงไม่ใช่ด้ามกันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะเป็นเหล็กเนื้อเดียวกันนะครับนี่ครับ
อืม ค่ะ
งานจะเงา
นี่ราคาลดแล้วนะคะ
ลุยๆตามสบายเลยครับ
ค่ะ
ลุยๆตามสบายเลย
ทดสอบมีดให้ดูไหมคะ
เรื่องความคมนะ เพราะว่ามันบอกไปฟันไม่ได้ก็เลยตัดกระดาษให้ดูนะครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
มีเฉียงเฉียงให้ดูก็ได้อ่าอันนี้
ตัดกระดาษเนี่ย บอกว่าคม
อ่า อ่า
แล้วก็ใช้งานหนักได้จริงนะคะ
ใช้งานหนักจริงครับอุ้ยเกือบเกือบเกือบนิ้วเกือบนิ้ว้
อุ้ยระวังนิ้ว อู
อ่า
ชาลัน เกือบได้สต็อปคลิปแล้วนะ
ก็ได้ในงานเดี๋ยวเข้าเล็บแล้วเนี่ยนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม
เออ ไหนดูสิ เล็บพังเลยไหม
อ่า ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ท่านไหนสนใจ เชิญ add ไลน์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับสำหรับเล่มนี้พร้อมซอง
ค่ะ
แค่เด็กนะครับ อ่า นี่นะครับ
เล่มที่สองค่ะ
น้ำหนักเบาสบาย
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยเล่มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ไม่เกินห้าร้อยกรัมนะฮะน่าน่ารู้สึกว่า
ครึ่งกิโล
อ่าไม่เกินห้าร้อยสี่สี่สี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยไม่ถึง ครับผมต่อไปเล่มที่สองครับ พร้อมฝักเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เล่มนี้คือเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ใบยาว ห้าจุดห้า นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิล ด้ามยาว ห้า นิ้วนะครับ งานเงากระจกนะครับ เล่มนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าเหล็กความหนาของเหล็กนะฮะน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามนั้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ด้ามส่วนมากด้ามนี่ของผมนี่เขากวางแท้นะครับบางท่านลูกค้าบอกว่าถามมาว่าเขากวางแท้ไหมอะไรประมาณนี้นะผมของผมบอกได้เลยนะครับของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเขากวางแท้ๆนะครับ นี่นะความคม เห็นไหม ใส เห็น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 เสื้อแม่ค้าหรือเปล่า
ดิฉันอุตส่าห์ดิฉันอุตส่าห์เขมวพุง
แม่ค้าใส่เสื้อสีอะไร
ไม่พูดแล้วนะเนี่ย ยังจะมาทักอีกนะคะช่างอรัญ
เออให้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 เห็นหน้าแม่ค้าด้วยไหมอ๋อสะท้อน โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับสำหรับเล่มนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สองเล่มวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอันดับแรกเลยก็คือโทรมาก่อนนะครับ
ก่อนจะ กดโทรมาซื้อเลยนะคะ
โทรมาก่อนครับโทรมาก่อน
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ